สวัสดีครับผมดรชัวครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้สอนวิธีการเช็ค Timeline ตัวเองนะครับผ่านระบบ iOS นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ของ iOS เองนะครับ และวันนี้นะครับผมจะทำการสอนนะครับวิธีการเช็ค Timeline นะครับผ่าน Google Map นะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับมีวิธีการยังไงตามมาเลยครับ ดรชัว สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Google Map นะครับในการเช็ค Timeline ว่าเรานั้นได้ไปที่ไหนมาบ้างนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับให้เราเปิดที่ Google Map ครับ จากนั้นนะครับที่มุมบนด้านขวามือนะครับ เราจะเจอรูปโปรไฟล์ของเรานะครับผมให้เราทำการกดที่รูปโปรไฟล์ครับอ่าก็จะปรากฏเมนูการใช้งานขึ้นมานะครับผมให้สังเกตที่คำว่า Timeline ของคุณนะครับ ให้กดไปที่ Timeline ของคุณครับ จากนั้นนะครับระบบจะให้เราทำการเปิดใช้งานการสำรวจ Timeline นะครับผมให้เรากดที่คำว่าเริ่มเลยนะครับ ก็จะปรากฏ Timeline ของเราว่าในวันหนึ่งๆนั้นเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับ เช่นผมจะดู Timeline ผมวันที่ สิบสาม ผมไปไหนมา ผมก็ไปกดที่รูปปฏิทินครับที่มุมบนด้านขวามือครับผมอ่าวันที่ สิบสาม นะครับ มันก็จะปรากฏ Timeline ว่าวันที่ สิบสาม เนี่ยผมไปที่ไหนมาบ้างนะครับผมอ่ามีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเช็ควันที่ สิบ แล้วกัน วันที่ สิบ ผมไปไหนอ่าวันที่ สิบ ผมไปเยอะเลยนะครับผม ก็จะปรากฏ Timeline ต่างๆนะครับที่เราไปในแต่ละวันนะครับว่าเราไปที่ไหนเราหยุดที่ไหนกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับผม และนี่คือการใช้งาน Google Map ในการเช็ค Timeline ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ